ซีซีให้มันขึ้นแดงก่อนวันนี้ยืมสักหมื่นดิยืมแต้มหน่อยหมื่นหนึ่งอะ่ะไอแต้มมีหมื่นซีหน่อยของเราก็จะเหลือ 16, หมื่นหกในที่นี้สาวสังหารมิใายสวยสังหารนะสาวสังหาร ส,สวัสดีครับผมสอนทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูแหม่แต่ พอรู้สึกตอนนี้คือลายตามอกะเพราะว่าไมไ่มาหลายวันแล้ว

Is it had no shame I didn't find me to are to me They want the best of me now Best of me now Best me Best me They want the best of me now Best of me now Best of me Best me ความร้อนไม่มาอยู่ไม่บังเกิดเสียงแรงน่นฉันังเ,เย็นแบบ

เกินอย่างนี้กนละโกผมพอนะไม่มีใครเอา โอ้โหมันยิงลูกท้องระยะนั้นนะไอ้ที่มันของจริงกดยับอะระยะไกลเราได้เปรียบผมยู่นะผมยู่ปล่อยผมเลยเดูเขาบอกทุกอย่างวาเป็นหัววิ่งไปกดสกิลแล้วก็ปาดหัวแม่งของจริงเรต,ตึงอยู่แล้ว กล่งกับพี่ขอเดิแล้วมันอยู่ไหนอะตัวยังไม่เจอภาพในหัวก็มาแล้วเกือบไปแล้วไม่เหมือนอย่างที่คิดอะคิดหน่อยอะกดสกิลแล้วกดเบรกก่อน <Hey. S 1> <laughs> เล่นไม่ได้เพิ่งเล่นได้ <laughs> แอนกดสกิลแล้วกดเบรกก่อนเมื่อกี้ปกติต้องกดสกิลปุ๊บกระโดดเข้าหัวปับ๊บ ซื hey. hey. ้อให้ซื้อให้ซื้อให้นานแล้วครับเกือบไปแล้วอ่ะเกือบไปเป็นอย่างที่คิดอ่ะเกือบดาวสองดาวสามแล้วโอเคได้หนึ่งข้างในตัวหนึ่ง อะไรของผมวะเนี่ยโอเคโอเคเหมือนที่คิดไว้เลยนิดหน่อยอะ่ะโอเคได้อยู่ผมเล่นได้ผมเล่นได้ปล่อยผมผมจะเกิดคนจะเกิดปล่อยให้เกิดน่ไยมันทำอะไรของมันผมยิ่งเอ๋ออยู่ <Okay. S 1> อืมพอได้อ่ะ วันนี้พอได้อยู่แดงมาแน่แดงมาแน่แดงมาแน่แาวป่าวป่วเกมแรกมาแล้วสบายบือ้ออีซีบุ <c oughs> จาก2เกมที่ไม่ได้คิวเลยกลับมาเตน m อ p เหีือ <c oughs> มันเดิมของจริงพี่เขาของจริงไม่เหี่ยวมาเปล่าวะว่าไงลูกเดดจะ <c oughs> ไหนจากไม่ได้คิวเลยสองเกมกินชอบนอนไม่ใช่ชใชกินย้อนซูม ยไปาแล้วไาแล้วาล็อกตัวลม้มแม่งฝั่งละสองอะ่ะ <c oughs> แม่งโดนคนกำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดอีกแล้วนี่ที่เดิมเพื่อนคนนี้เล่นอเอาเรียงนะนี่ไงสวยเพื่อนใครจะได้คิว <Okay. S 1> เพื่อนชัว่า Đài, đài, đài. Oh. Này, em, em, ra đây đi, đi. Này, này, này. Này, này, này. Này, này, này. Này, Ai คุ้มกันเลดชอบคุ้มก่นมาจริงแล้วอาจจะไม่เป็นภาระเพื่อนครับผมอ๋อตอนนี้ก็เจอเกมแก้แล้วผผมชนะแบบง่ายมันไม่มีหลอกครับผมมันต้องแบบศูนย์สามแล้วมาตีเสมือขึ้นเรื่อยๆของจริงแล้วเราอะ เขาบอก <6 S 1> พี่เขาเล่นๆมันไก็ใช่ <c oughs> อ <c oughs> จริงอะอ <c oughs> ย่าพึ่งซีโบีอ <c oughs> ย่าแม่งแพ้จริง <c oughs> แหมทราบอะไรของกลัวเป็นยิงลูกสองรัวบุ่เลยสองสี่หรอหรือว่าสี่สองเนี่ยเจนเจนเนเราเล่นได้หักลบเล่นไ,ไมไ่ได้หรอก ใจเย็นเราเลียนได้โอเคโอเคสองสองลวเอาอีดีไปอยู่ก็มันไม่ถึงโอ้แล้วยิงในหุ่นเราไม่ถึงว่ามันใกล้ใกันเองนะ ใครเนี่ยเพื่อนเหรอโอเคได้อยู่โอเคเอาเข้ามาตายมุกข้าวอย่างว่าอีนี่โอ้โอ้โอ้สามศูนย์แล้วห้าวโอ้ห้าวเกินโอ้มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่ไม้ไผ่นะครับผมเนี่ย ลูกซองกระแทกหน้านะโอ้โอ้เงาเกินของจริง,งว่ะไอ้นี่แม่โอ้คิดว่าคุมแบบเกมคุมเกมอ่ะคือผมยังไม่เอาจริงเลยผมชอบเล่นเกมแก้ไอ้เล่นอะไรที่มันยักษ์ยากมาดูสนุกกว่าอืมนั่นเป็นเล่นอะไรแบบสี่ศูนย์อะไรอย่างนี้มันมันไม่ใช่มันต้องสามสามสามสี่สี่อย่างเงี้ย อ๋อลื่นๆชิบหายแล้วท้ายๆขอโทษขอโททำไปูเนวนนันยูดื่อยเลื่เพื่อนเดี๋ยวพึงบวกชิบหายอะไรอีนี่มามาจริงวะโดนโดนโดนสวยสวมันไม่ตึงหรอกเราเล่นได้มันไม่ตึงไม่ตึงไอตีมกระจองกระจังกระจองงโอเคสองหัว ตัวนึงจะไหนมันมาเห้มันมา,มนมาโอเคมันไม่ตึงหรอกคำห้าวอย่างว่าเมื่อกี้อ่ะเออออ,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 อคันเขี่นใช่วะขอไปนะครับผมคัาเสียงดังไปก็ลดเสียงลงบ้างนะไม่ตงเสียงหอมบอกแล้วเล่นพวกเราแค่อ่อนให้เฉยๆแม่ทำเป็นได้ใจแม่ไอ้เี่ เส้นัยดีกว่าตอนนี้ต้องชนัอ่ะแบบไกลๆอยนี้ต้องชนย ขึ้นมาเหรอขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยจริงๆขึ้นมาทำไมทำไมอย่ามาร้องว่าผมดักนะมึงขึ้นมาลอยเองอะไม่ให้ดักได้ไงไอ้นี่เอาน้องหนูว่าไงทำกับพี่มาเจ็บแสบมากเลยนะเอ้าไปตั้งไอ้วัวทั้งสองลูกเต็มหัวอย่ามาร้องว่าพี่ลาดน,นะ เอาไปจืดดิเอาไปจืดดิอ้าวอยู่นี่เลยวะกดลงเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนจีมายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะตายแล้วถ้วยถวยเอาอ่าแม่งลุ้นดิบหายทั่วหน้าทั่วหน้าที่ไหนก็ยืมก่อนไงเอามาขึ้นก่อนแล้วค่อยลงเป็นไงของกิ้งสามสามไม่ใช่แบบมันง่ายเกินไปหรือเปล่าเกมอะ อะไรที่เล่นง่ายๆไม่ชอบหรอกชอบอะไรแบบจักๆแบบใช้ลมอะ่ะเกาะแตกเอ็น่าใจเย็นเราเล่นได้เลนะ่นได้เข้าเขตสู่อวกาศขึ้นผิดฝั่งอนะที่หมายแล้ว ไงมันลอยนะไอพวกนี้มันชอบลอย,อยดูมด้วยดีๆวิ้ป่าดึงไงแม่งโดดแม่งเลยกูพาดึงวะมาละอดีดด้นเพื่อนเพื่อนกลางไปเสริมกางไปเสริมก็ต้องไปเสริม เอาต้องซื้อมาแล้วชิบหายแล้วขึ้นไม่ทันเนี่ยโอเครีบวิ่งเลยนะ <Hey. S 1> โอเค จบับเอาไู่สิแล้วเพื่อนเอามันมัน,น,นมยิ้วหน่อยผมมาผมมาขอผมเกิดผมเกิดขอเกิดหน่อยได้ไหมโอเคโอเคผมเกิดแล้วอีกตัวอีกตัว,ตว,ตวสวยเป็นไงองีมาครับผมมาเกมพลังเดือดเลยมาละอะไรทีร่ง่ายๆมันไม่ชอบมันไม่ชอบแก้เกมกันไอ้พวกนี้อ่ะของจริงใช่ไหมเพื่อนอขอแอกหน้าการ <c oughs> เสียเป็นหาเลยวะไง พ p จากศูนย์สามบอกแล้วมันเล่นง่ายเล่นง่ายไม่ชอบชอบให้ลำบากตลอดเลยมไม่ไมีหรอกจะเล่นเลง่ายๆไม่เห็นเล่นนิ้วสั่นหมดเลยคนยิ่งลกง,ง่ายๆหรือว่าเขากำลังตื่นเต้นกับเกมนี้เกมนี้มันจะง่ายกันไปหรือ,รอเปล่าแปลกๆแล้วเกมนี้ ผมก็ไม่ได้คิวเลยขอเลือกยากเลยยิ่งจะได้คิวกันกานโกนโปเปลาะอ่ะหาคิวแล้วต้องเจอโกูไอ้พวความรัก กลางวนเลยเจอแต่พวกไอ้มีความรักเกมก็เลยเลี่ยมง่ายเลยเนี่ยพวกมันรวมพลังใจกันหมายถึงที่เราเนี่ยรวมพลังใจกันเดี๋ยวมันใส่ทะลวงสี่ตัวเนี่ยเปิดจอ,อกกาะหน่อยไหมใช้จอ,อกกาะหน่อยไหมเอา้ลูกไปงลัวเข้าไปนี่จะโดนโถมประมาณสามตัวจากแล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลังแล้วตรงนี้อีกหนึ่งนี่สองเข้าไปรวมกันสี่ตัวแล้ว ฟังจากเสียงดักข้างหน้าผมตัวนึงโอเคนะตามที่คุยกันไว้นะกดสก,กิลแล้วก็หันขวากระโดดยิงโอเคนะโอเคไม่อยู่แล้วไปไหนแล้วอา้าวว่าไงน้องสาวที่หายมาได้ไหนวะสามจุดมาแล้วคีรักจ๋าเอาไปเช้าเป็นอะไรผองมึงว่านั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันกมีความสุขอา้าวข้างหลังอีกเหรอโอเคโอเคโอเคสวัสดีครับผมหายไปไหนมาหน่อย ก็ไปทำเรื่องไงก็ผมไปทำเรื่องมาะที่เห็นไม่อยู่หลายวันก็ไปทำเรื่องว่ไงไปเตรียมไปบอกแม่ไปเตรียมค่าจีสอดว่ไงไม่ได้เหงาคตรท้าเปิดตัวอย่างดีนี่มันหย่อนนี่วะ่ะใช่เปล่าอ่ะ เอาชิบมหายแล้วทำไมเกมเร็วจังกดพึ่งเข้ามาแล้วปล่อยกูเลยเหรอไหนก่อนชวนตอนไหนก่อนเฮ้ยไอ้เง้ยอ่ะจ้าทำแล้วเอาปืนไปแล้วโอเคโอเคเฮ้ยทำไยพูดทำหยาบยังลูกไอ้ยู่หินน้อยอะไรนะ เท่าเราเท่าเท่ากันกับผมว่างเนี่ยกำลังไปชิบหายกูเบอร์สี่อีกกูโดนด่าแล้วครับเบอร์สี่มาแล้วลังมามาแล้วจะเย็นเพื่อนขาแล้วกูกูมาแล้วอย่าพึ่งด่าผมน้องกูปิดอะไรทีผ่านละโดนด่าเลยกูบักเบอร์กูโดนด่าเฉยเลยเฉยอ่าแล้วไงลูกซองกูไปแล้ว ไม่ใช่คนแต่เป็นไอวอเก็บลูกทองให้ดิ เอางาวงเก็บรออยังไรนี่ตัวแบกนะครับเอาจักแม็กจะบอกนะลูกแม็กหมดยังยังยังยยังอยู่โอเคหามึงบดิมึงลูกปืนยูเฉยหมวก็โดนดาดูดิ ไ,ไตกองผู้เราอะ่ะไปส่งเสริมน้องไม่ดีนะไปกองูดเราอะ่ะไม่มาด่าเขาได้เขาทำอะไรผิดไอสอนเด็กให้ด่าคนไม่ดีนะซื้อนี่ซื้อไอวให้น้องอะโ,อโหขอตังเยอะซื้อบ้านเหรอขอบ้าน <laughs> ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเลยจะไม่เดียวขอเยอะจากเลยเฮ้ยปัดเข้าหัวเลยเฮ้ยเบอร์จังวะเอาว่ามันไม่ใช่แบบระดับไก่กาละเล่แล้วระดับผมเนี้ยเวอร์เกิด้าสไนเข้าหัวอีกนี่ไงไอของจริงนี่ล็อกหัวไม่ใช่ลากข้าหัวเลยเมื่อกี้อยู่กับเราประมาณ3ตัวเนี่ยรวงกับผมเน่ยเป็น3ตัวขอบเพื่อน เอาจริงสกิลวิ่งเร็วตัวชาร์จนี่ดีนะเอางูมีปิดตัวด้วยนว่าแล้วกูผ่านมาได้ไงวะนี่มันใช้บัตรผ่านผ่านฟรีอีซิฟาหรือเปล่าทางด่วนอ๋อขบบนอุ้ยว้าวว้าวแดกใจเย็นสนายอยู่ฝั่งนี้มีลูกมีลูกไม่มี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 ไม่จ่ายไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันผ่านละมันไม่เกี่ยวกันไม่มีไม่มีไม่จ่ายนะมันคนเรื่องเราจะมารวมเป็นเรื่องเดียวกันโอเคโอเคใจเย็นไอ้นั่นมันสนายนจะเอาคือเราไงเรื่องของเรื่องอ่ะ สนายมาก็ต้องสนายกับเกมไม่เล่นง่ายนะผมจริงผมตึงนะเอาชิมหายแล้วเริ่มตึงแล้วเริ่มทำให้เกมตึงขึ้นแล้วโอเคก็เราเป็นผู้ที่รักกับทุกคนล่ะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะถึงไม่ได้ MVP แต่ก็ ได้ใจนะครับไม่ใช่ไม่ถึงไม่ได้ถึงไม่ได้เอวีพีก็ขึ้นแดงนะครับผมนี่ยังไงโอเมริกากูจับลาบลา,บาขึ้นแดงแล้วเซสสีซั่นที่สิบสองครับผมเดี๋ยวอีกสี่วันก็จะรีแลกซ์ด้ออย่าลืมไปเล่นลางสี่สีกันด้วยนะครับผมหกคิวพลาดไปคิวเดียวเองดาเอตสามเจ็ดแม่งเอย้ย ตอมมันเอาไปได้ไงวะไอ้นี่มันลายดีหว่า